เช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 11 เดือนมกราคมปี 2567 นะคะ รักจังลงสวนยามเช้านะคะ เพื่อที่จะดูแลรดน้ำต้นไม้ มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ทุกคนค่ะ ดอกไม้ในสวนของรักจังนะคะ เป็นดอกไม้ที่รักจังชื่นชอบทุกชนิดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นพิทูเนียนะคะ นี้จะเป็นบานบุรีสีม่วงชอบน้องมากๆเลยนะคะ น้องก็จะสวยงามดอกน้องจะใหญ่นะคะ และน้องก็จะเป็นดอกไม้ที่บานทนมากเลย และนี่อีกชนิดหนึ่งก็คือปีโกเนียนะคะ ทุกคนค่ะ ปีโกเนียนี่นะคะเขาจะเป็นสำหรับชอบแดดร้อยนี่แหละแล้วเคยเลี้ยงแบบในร่มเนาะน้องก็จะอยู่เฉพาะในร่ม แต่ว่าชนิดที่ซื้อมานะคะ นี้จะเป็นชนิดแดดร้อยค่ะทุกคนเป็นอะไรที่ถูกใจประทับใจมากๆเลยนะคะ มีสองสีนะคะ สีชมพูกับสีแดงค่ะทุกคนค่ะ นี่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 รักจังจะพามาชมสีแดงนี่ค่ะ สีแดงฮะสวยไหมคะสวยไหมคะ สีแดงสวยสดใสมากเลยนะคะ เดี๋ยวรักจังจะเปลี่ยนกระถางให้น้องนะคะ ดูดอกของน้องสิคะสวยท้าแดดมากเลย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ7:30นะคะ แดดกำลังมานะคะ ทุกคน แต่ก็ยังไม่ร้อนมากรักจังก็จะลงมารดน้ำต้นไม้ ดังนั้นนะคะ ก็พาเพื่อนๆชมดอกไม้ในสวน โดยประมาณไปก่อนแล้วกันนะคะ นี่ก็คือพิทูเนียชนิดลายนะคะเขาจะเป็นแบบชนิดแขวนนะคะ แต่รักจังเอามาตั้งน้องไว้ที่ตอไม้ก่อนนะคะ รักจังตั้งใจจะเปลี่ยนกระถางแล้วก็เอาน้องวางไว้ที่ตอไม้เป็นทางเป็นแบบนี้นะคะ แล้วน้องก็จะเป็นดอกไม้ห้อยๆลงมาสวยงามค่ะ แต่ว่ายังจัดความระเบียบเรียบร้อยยังไม่ลงตัวนะคะ ทุกคนค่ะก็ชมไปคร่าวๆประมาณนี้เนาะกำลังจะมารดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะ แต่ก็มีน้องหมาที่เขาทิ้งมาไว้ที่บ้านรักจังนะคะ2ตัวนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ขนฟูๆเนี่ยเป็นเขาทิ้งไว้ที่สวนน้องชายนะคะ น้องชายก็อุ้มมาให้รักจังนะคะ โดยที่น้องชายไม่รู้ว่ามี2ตัวนี้มาก่อนแล้ว <laughs> สุดท้ายก็กลายเป็นรับน้องหมาไว้3ตัวนะคะ แต่ว่ากำลังเป็นที่แบบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเป็นพ่อ <laughs> กำลังอยู่ในอารมณ์ที่ว่ารับทำไมตั้ง3ตัวเพราะมันเยอะไปจะดูแลยังไงไหว แต่ว่าด้วยความเรารักแล้วก็เมตตาเนาะแล้วจะเอาน้องไปไว้ที่ไหนล่ะคะ ถ้าไม่รับเลี้ยงเขาไว้จะมีใครมารับน้องไหมล่ะคะ ถ้าใครชอบก็มารับได้นะคะ แต่รักจังก็มีความเมตตาสูงที่จะต้องดูแลน้อง แต่ด้วยความที่ว่ากระเป๋า <laughs> ตังเราอ่ะมันไม่เพียงพอที่จะดูแลน้องไง ก็ขอแรงความสนับสนุนจากเพื่อนๆชมคลิปนี้เอ็นดูน้องนะคะ เป็นการสนับสนุนน้องหมาช่วยรักจังเลี้ยงน้องหมาเป็นนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ เดี๋ยวรักจังก็จะไปรดน้ำต้นไม้ต่อ แล้วก็น้องหมาก็คงจะวิ่งตามกับรักจังเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเขาไปเล่นเขาก็ป่วนในสวนหลายรอบแล้วนะคะ เมื่อเช้าวานวันนี้เป็นเช้าที่2ที่จะพาน้องสวนนะคะ เดี๋ยวน้องเขาก็วิ่งตามมาค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณเพื่อนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คนนู้นชื่อมีบุญ คนนี้ชื่อมีเงินนะคะ สีดำชื่อมีเงิน คนนี้ชื่อมีทองนะคะ มีสามมีด้วยกันนะคะ กับน้องหมาหมาน่ารักขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย สวัสดีจ้า มีบุญจ๋ามองกล้องลูกตาเอ๋เด็กๆเด็กเอ๋เด็กๆ